สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า ข้อความที่เขาฝากถึงคุณตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ The Fool แสดงว่าเขาบอกว่าเขาอยากที่จะมาหาคุณนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ น่าจะยังไม่มีสถานะก็ได้สำหรับใครบางคนเพิ่งเริ่มนะ เพิ่งเริ่มเพิ่งรู้จักกันก็ได้ หรือใครบางคนที่รู้จักกันนานแล้วนะคะ อาจจะ เขารู้สึกว่าคุณกำลังจะไปจากเขาก็ได้ คุณอยากเป็นอิสระ เหมือนคุณอยากออกมาจากชีวิตเขาอะนะคะ ไม่อยากที่จะมีพันธะแล้วก็ได้สำหรับบางคนที่แบบเหมือน คบกันแล้วก็รักๆเลิกๆอะนะ ความรู้สึกของเขามันจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ The Fool แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่สบายๆนะ เป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกลัวก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลนะ กลัวว่าเขาจะไม่จริงใจนะ กลัวว่าเขาไปจากคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยความห่างไกลด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องเดินทางเนาะ หรือเขาอาจจะดูเจ้าชู้ในสายตาคุณก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเริ่ม ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์กับเขา แต่ส่วนตัวเขาตอนนี้แบบคิดถึงคุณมากเลย อยากมานะคะ อยากเริ่มต้นนะ อยากให้มีสถานะกันนะ เห็นไหมไม่อยากให้คุณเงียบนะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องไกลห่างกันนะ เขายังคิดถึงคุณ เขายังส่องนะ เขายังฝันถึงคุณอยู่เลย เหมือนคุณเงียบ เหมือนคุณแบบจบ เหมือนคุณไม่อยากที่จะคุยกับเขาอะนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยคือเห็นไหมใยแมงมุมขึ้น เงียบจนเหมือนเขาเรียกอะไร จนใยแมงมุมขึ้นแล้วอะเหมือนหันหลังจากกันไปแล้วสำหรับใครบางคู่นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า อยากที่จะติดต่อ อยากที่จะคุย อยากที่จะเดินทางมาหานั่นแหละนะคะ โอ้โห บางคนเงียบเงียบกันนานแล้วก็ได้เนาะมันใยแมงมุมมันขึ้นแล้ว เหมือนไม่มีการติดต่อ เหมือนไม่มีการพัฒนา เหมือนไม่มีการ เขาเรียกอะไรสานสัมพันธ์อะไรเลยอะนะแต่ว่าเทียนยังจุดอยู่ แม่หมอมองว่าต่างคนต่าง เทียนยังจุด แสดงว่ามันเงียบกันก็จริง แต่ในความรู้สึกยังอยากที่จะ คุยกันยังอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์อยู่เลยนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากฝากถึงคุณ 4กับ3เป็น7โอ้โห เขายังคิดถึงคุณเห็นไหม ยังอยากเดินทางมาหา ยังอยากจะรู้ข่าวคราว ยังอยากที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องเงียบ ต้องจบ หรือมีปัญหาคาราคาซังกันนะคะ ตอนนี้น่าจะมีการแอบนะคะ น่าจะมีเขารู้สึกว่าคุณ มีการส่องนะคะ มีการซุ่มหรือทำอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เหมือนยังมีการแบบว่า แอบดูกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะ อันนี้3ดาบนี่4ดาบนะ รวมกันเป็น7นะคะ แสดงว่ามันต้องระมัดระวังนะ หรือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โกหกก็ได้นะ เห็นไหมเขาอยากที่จะเคลียร์ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณกับเขาน่าจะเงียบน่าจะนิ่งนะคะ จนเขารู้สึกว่าอึดอัดนะ อยากที่จะเคลียร์ก็ได้นะ เห็นไหม เขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คุณเปิดใจที่จะเคลียร์ อยากให้คุณเปิดใจที่จะเข้าหากัน ให้มากกว่านี้ พูดคุยกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะ ตอนนี้มันจบ เห็นไหม พอคุณเงียบปุ๊บเขาอยากที่จะกลับมา อยากที่จะเคลียร์นะคะ รู้สึกเสียใจมากกับการกระทำของตัวเองนะ ทำให้คุณต้องจบ ทำให้คุณต้องหันหลังจากเขานะคะ บางคนมันยังไม่มีสถานะเลย แต่ว่าบางคนมันก็เหมือนยังแอบคุยแอบคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนยังไม่ได้มีสถานะที่เปิดเผยอะนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ คือถ้า The Fool เนี่ยเป็นโสดแม่หมอก็มองว่า เขายังไม่อยากที่จะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเหมือนเขายังไม่อยากผูกพัน ไม่อยากมีพันธะกับใครอ่ะ เพราะว่าเขาดูเหมือนคนเจ้าชู้เหมือนไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำงานอะไรที่มันไม่ค่อยอยู่กับที่ก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ คุณกับเขาน่าจะเงียบ เวลาทะเลาะกันก็เงียบ ไม่พอใจกันก็เงียบ จนเป็นความอึดอัด เห็นไหม โอ้ ขยาย3ดาบก็เป็น7ดาบอ่ะ โอ้ ก็เป็น เดี๋ยวนะ กี่ดาบแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 โอ้ เป็น7ดาบอีกอะแสดงว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ลับๆจริงๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เขามีคนที่อยู่ตรงหน้าที่จะต้องรับผิดชอบก็ได้นะคะ เหมือนเขาต้องไปอ่ะ คนคนนี้นะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ยังอยากที่จะกลับ เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณนะ เห็นไหม เหมือนเดินทาง เหมือนมีการเดินทางแล้วแต่ก็ยังมีการหันมานะคะ ยังอยากที่จะเคลียร์ ยังรู้สึกคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ ตอนนี้น่าจะเงียบนะคะ น่าจะไม่ได้คุยกันแล้วนะ น่าจะหันหลังให้กัน หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์นะคะ เหมือนถูกกระทำก็ได้นะคะ เหมือนภาระที่จะต้องรับผิดชอบมันต่างกันมากๆนะ ก็เลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า มันอยากจะจบ มันอยากจะหันหลังก็ได้นะคะ มีการบล็อกกันก็ได้นะ เห็นไหมคนคนนี้นะคะ ตั้งแต่คุณเงียบ คุณจบกับเขา เขาก็ยังมีการส่อง หรือยังมีการอยากจะรู้เรื่องราวของคุณอยู่เลยนะ ยังความรู้สึกเขามันยังไม่อยากที่จะไป มันยังไม่อยากที่จะจบอะนะคะ มีชาวเมถุนตุลกุมสูงมากนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีก เห็นไหม Six of Pentacles โอ้โห อยากที่จะมาหานะคะ คุณเป็นคนที่ใจดี คุณเป็นคนที่เป็นมิตรมากๆเลย อยากที่จะให้การช่วยเหลือก็ได้นะคะ อยากที่จะเป็นเพื่อน อยากที่จะให้การ ความชัดเจนให้มากกว่านี้นะคะ คุณกับเขาน่าจะนิ่งกันจริงๆ บางคนจบกันไปแล้วเห็นไหม 6 7 อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากเดินทางมาหา อยากมีสิ่งดีๆมามอบให้ อยากให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนสำคัญนะคะ อยากให้คุณรู้ว่าไม่มีคุณเขาคิดถึงคุณมากๆนะ อยู่กับคุณมันไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะสำหรับใครบางคนมันมีความสบายใจอ่ะ มันลืมเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบนะคะ บางคนมีตำแหน่ง บางคนมีฐานะ บางคนแบบเขาเรียกอะไร มีความแตกต่างกันอ่ะ นะ แต่ว่ารู้สึกอยู่กับคุณแล้วมันเห็นความจริงใจนะคะ มันเห็นมิตรภาพนะคะ มันเห็นสิ่งที่คุณแสดงกับเขาอ่ะ มันมาจากใจ มันมาจากแรงบันดาลใจ มันมาจากความสุข มันมาจาก สิ่งที่อยู่ในใจของคุณจริงๆนะคะ มันเหมือนมันไม่ได้โกหกอ่ะ มันเหมือนมันเป็นความสุขจริงๆ ที่เขารู้สึกว่ายังอยากจะเจอ ยังอยากที่จะตามหาอย่างเงี้ย เห็นไหม The Love The Lover เห็นไหม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มันมากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ หรือมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ บางทีเขาก็อยากที่จะมีแค่คุณสองคนนะคะ อยากจับมือ อยาก เรียกอะไรอ่ะ อยากอยู่ด้วยกัน อยากทำสิ่งที่รักนะคะ อยากทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขจริงๆนะคะ เห็นไหม แต่บางทีก็ยังมีคนข้างหลังนะคะ ที่คอยเป็นห่วง มีคนข้างหลังที่คอยกดดัน หรือมีคนที่คือเหมือนเป็นความหวังของครอบครัวก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเก่งแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นตัวของตัวเอง ใจดีสุดๆเลย นะ แต่ตอนนี้นิ่งนะคะ แต่แม่หมอขยาย6เหรียญอ่ะ มันเป็นแบบ แสดงว่าเขาอยู่กับคุณแฮปปี้ที่สุดเลยนะคะ ได้แสดงออกมาจากข้างใน ได้แสดงออกมาจาก เรียกอะไร สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาปรารถนาจริงๆนะ มันมีความสุขเห็นไหม เป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน เป็นความสุขของกันและกันก็ได้นะคะ บางคนมีฐานะนะคะ หรือมี มีตำแหน่งที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ มีความห่างไกลกัน มีอายุที่แตกต่างกันนะ แต่มันเหมือนมีความเข้าใจ มันเหมือนเติมความสุขให้แก่กันและกันอะนะคะ มันเหมือนมีความคิดหรือมีความต้องการอะไรหลายๆอย่างที่ คล้ายๆกันก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนเห็นไหม อยากมีแค่คุณเนี่ยแม่หมอขยายเลเวอร์สิ นี่เห็นไหมคุณมีเสน่ห์สุดๆเลย Queen of Wands เห็นไหมเขาอยากที่จะมีแค่คุณนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากให้ความสำคัญ อยากให้ คุณกับเขาได้ติดต่อพูดคุยประสานงานกันนั่นแหละนะคะ อาจจะคุยงานกันหรือว่า มีพันธะที่จะต้องติดต่อกันก็ได้เรื่องงานนะคะ หรือมีหุ้นส่วนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาทะเลาะกันนะคะ เป็นคนชาวเมถุนตุลกุมเยอะมากเลยนะคะ ส่วนมากที่จะเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะหันหลังนะคะ เลือกส่วนมากมันไม่ยอมกันนะคะ ด้วยอีโก้ทั้งคู่ก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย ต่างคนต่างเงียบนะ คุณเป็นแรงบันดาลใจนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าแบบไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปอ่ะ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปก็ได้นะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความทรมานของเขามากนะคะ ที่คุณกับเขาเงียบแล้วก็เหมือนไม่ได้เคลียร์กัน ไม่ได้คุยกันให้เข้าใจ นะ เขายังรอนะคะ เขายังเสียใจก็ได้นะ เขายังเหมือนต้องการคุณเห็นไหม แม่หมอเห็นพื้นแบบพื้นไพ่มันเป็นสีแดงอ่ะ มันเป็นเหมือนอยากจะเคลียร์ มันเป็นเหมือนความต้องการ มันเป็นแบบ ธาตุไฟอ่ะนะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างมีความต้องการ ต่างมี เรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่มีความต้องการแบบนั้นนะ ต่างแบบว่า ต้องการกันและกันอ่ะ ยังอยากมีกันและกัน ยังเป็นคนที่ ชอบ ยังเป็นคนที่รัก ยังเป็นคนที่ปรารถนาอย่างเงี้ยนะคะ ยังเงียบกันก็จริงอ่ะ แต่ว่ามันยังอยู่ในใจ มันยังแอบคิดถึง มันยังแอบรัก มันยัง อยากที่จะเคลียร์ ไม่อยากที่จะจบนะคะ มันเป็นความทรมาน ที่มันเปิดเผยไม่ได้นะคะ หรือมันเป็นความทรมานที่ คุณกับเขาบล็อกกันแบบนี้นะคะ ด้วยหน้าที่การงานด้วยตำแหน่งก็ได้นะคะ หรือด้วยภาระของแต่ละคนนะคะ คนคนนี้มีภาระเยอะที่จะต้องรับผิดชอบนะ เหมือนเขาต้องไป เหมือนเขาต้องหันหลัง หรือว่าต้องทำในสิ่งที่ ครอบครัวเขาต้องการ หรือต้องทำในสิ่งที่เขาต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างเห็นไหม ภาระเขาอยู่ข้างหลัง มีคนข้างหลังที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะ เขาแบบละทิ้งไม่ได้อะ เขาก็ยังเป็นห่วง เขาก็ยังคิดถึงนะคะ ก็ยังเสียใจที่คุณกับเขาเงียบกันเนาะ มันเหมือนใครบางคนเคยช่วยเหลือกันและกันด้วยนะคะ เห็นไหมหกเหรียญ หรือคนคนนี้เป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ อยากที่จะช่วยเหลือ อยากที่จะเข้าหาคุณก็ได้นะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีก Strength เห็นไหม สี่ดาบแล้วก็ Strength อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อยากง้อ อยากให้คุณกับเขาได้หยอกล้อได้คุยกันนะคะ อยากให้คุณมาอ้อนนะ อยากให้คุณกับเขาได้แสดงตัวตนแบบออกมาจริงๆ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นตัวของตัวเองอะนะคะ คุณทำให้เขายิ้มได้นะ คุณทำให้เขาไว้ใจก็ได้ คนคนนี้ไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้ใครนะคะ เห็นไหมคุณกล้าที่จะเข้าหาหรือคุณกับเขานะคะ ต่างตกหลุมรักกันอ่ะ มันมีความสุข มันได้หัวเราะ มันได้ยิ้ม เมื่อได้หยอกล้อกันก็ได้ บางคนอ่ะนะคะ Page of Pentacle เห็นไหมมีความต่างวัยกันสูงนะคะ คุณสองคนนะ มีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติศาสนาและความเป็นอยู่ก็ได้นะคะ อำนาจตำแหน่งอย่างเงี้ย นะคะ หรือบางคนต่างมีตำแหน่งก็ได้นะคะ เก่งทั้งคู่เห็นไหม Strength อะ แต่รู้สึกว่า มีความสุขอะนะคะ อยากให้คุณกลับมานะคะ อยากให้คุณกับเขาได้หยอกล้อนะคะ ได้มีความสุขร่วมกันอีกครั้งก็ได้นะคะ เห็นไหม เป็นคนเก่งทั้งคู่ เก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเองนะ 7-8 โอ้โห คุณไม่ยอมเขาอ่ะ คนคนนี้อยากที่จะเคลียร์ก็ได้ หนึ่งดาบเห็นไหม อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะชัดเจน ไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณแล้วนะคะ มันเป็นความอึดอัดนะ มันเป็นความอึดอัดที่ความสัมพันธ์มันอยู่แบบนี้นะคะ ไกลกันด้วยนะคะ เขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะเข้าหา ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะแต่งงานนะ เนี่ยมันเป็นหนึ่งดาบนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะ แต่รู้สึกว่าบางคนที่ทะเลาะที่จบกันไปนะ ที่ไม่เข้าใจกันอะ เห็นไหม ความรู้สึกเขาเป็นหนึ่งดาบ แม่หมอรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเคลียร์นะ อยากที่จะเคลียร์ เนี่ย อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะให้ความชัดเจนนะคะ อยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กันอยู่เลยนะคะ ไม่อยากที่จะทะเลาะเห็นไหม มันมีความสุขนะคะ Six of Cups นะคะ มันมีความปรารถนาดีที่มีให้กันก็ได้นะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องมีกำแพงต้องบล็อกกันต้องห่างหายไปจากกันเห็นไหม Nine of Cups อยากที่จะมาง้อคุณอยู่เลยคนคนนี้นะ อยากที่จะมาง้อนะคะ แต่ว่าเขากลัวคุณไม่ให้เข้าหา เขากลัวคุณบล็อก เขากลัวคุณจบ เขากลัวคุณถอยห่างจากเขาเห็นไหม เป็น Six of Cups เขายังคิดถึงคุณอยู่เลยคนคนนี้นะ ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยู่เลย ยังอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นอ่ะ นะคะ ยังอยากให้คุณรู้สึกดีให้คุณมีความสุขนะคะ มอบความรักให้แก่กันและกันเหมือนเดิม เป็นความต่างวัยด้วยนะ เห็นไหมเจ็ดไม้เท้า ไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องมีปัญหานะคะ ไม่ต้องถอยห่างเห็นไหม Nine of Cups อยากง้อนะคะ อยากบอกรัก อยากบอกความรู้สึกนะคะ อยากเดินทางมาหา เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ โอ้โห คุณเป็นคนที่ดูดีมากนะคะ คุณเป็นคนที่ดูใจดีมากในสายตาเขานะคะ ดูเป็นความอบอุ่นนะ ดูมีพร้อมก็ได้นะคะ ดูมีสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำ อยากที่จะได้นะคะ ดูมีพร้อมมากๆเลยนะ ดูมีฐานะก็ได้นะคะ ดูมีคนที่ support หรือมีธุรกิจ มีการงานที่สามารถที่จะช่วยเหลือดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย Empress นะคะ เห็นไหมก็อยากที่จะเคลียร์บางคนนะคะ อยากที่จะแต่งงานนะคะ อยากที่จะมีลูกกับคุณก็ได้นะคะ อยากที่จะทำให้มันถูกต้อง อยากที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนกว่านี้ก็ได้นะ เห็นไหมบางคนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะก็ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันต้องเคลียร์ มันต้องคุยกันก็ได้ ถ้าบางคนที่เคยคบเคยคุยกันแล้ว หรือว่ามีปัญหาที่ทะเลาะกันอ่ะ เขาก็ยังตัดคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้หรอกนะคะ ยังคิดถึงโมเมนต์ที่หยอกล้อ ยังคิดถึง วันเวลาเก่าๆที่คุณกับเขาได้รู้จักกันได้คุยกันน่ะ ได้มีความสุขนะคะ เห็นไหม บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเหนื่อย แต่เขาก็รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถ เรียกอะไร เป็นไปได้นะคะ เข้าใจกันได้นะ ถ้าหันหน้าเข้ามาคุยกัน เห็นไหม ไม่อยากที่จะให้ปล่อย ไม่อยากที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเอาชนะกันนะคะ เห็นไหม The Tower ทะเลาะกันอะนะ มันต้องปรับความเข้าใจ มันต้องคุยกันก็ได้นะคะ มันต้องหาทางออกอะนะคะ คุณกับเขามันต้องเลือกนะ มันต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงก็ได้นะ ให้ทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ให้ทำตามที่ความรู้สึกตัวเองต้องการจริงๆนะคะ เห็นไหม แสดงว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากนะคะ บางคนเคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ เห็นไหมต่างต้องการกันและกันนะคะ แต่ว่ามันเงียบ มันไม่สามารถที่จะ คุยกันได้นะคะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างอึดอัดก็ได้นะคะ เห็นไหม แต่ความรู้สึกมันยังไม่ปล่อยไง เทียนมันยังไม่ดับเนี่ย มันเงียบกันก็จริง แต่ในหน้าไพ่ เทียนยังไม่ดับ แสดงว่าความรู้สึกของเขายังมีต่อคุณอยู่นะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังอยากที่จะเคลียร์ ยังอยากที่จะมาหานะ เห็นไหม อยากเดินทางมาหาอยู่เลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคก็ได้นะคะ อาจจะระยะทางนะคะ หรือจุดที่เขาอยู่นะคะ การที่เขาจะออกมาเจอคุณ การที่เขาจะมีใครอ่ะยากมากๆนะคะ ก็อาจจะมีหน้าที่การงานดีนะคะ หรืออยู่ไกลจากคุณด้วยนะคะ เห็นไหม เขามีพื้นที่ของตัวเองอ่ะ คนคนนี้ดูเก่งนะคะ ฉลาด มีความมุ่งมั่นนะ แต่เป็นคนที่ใจดีนะ แต่เป็นคนที่ชอบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เก็บตัวนะคะ เห็นไหม มีกำแพงสูงก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ ไม่ค่อยที่จะไว้ใจใครง่ายๆนะคะ แต่รู้สึกว่าคุณเก่งอ่ะ คุณกล้าที่จะสู้ คุณกล้าที่จะพูดกับเขา คุณกล้าที่จะทะเลาะกับเขาก็ได้ เห็นไหม มันเป็นความอึดอัด เขาเสียใจอ่ะ คนคนนี้นะคะ เขามีข้อความอะไรจะบอกคุณบ้างคะ โอ้โห ขอโอกาส ขอโอกาสจากคุณได้ไหม ให้โอกาสเขาได้ไหมนะคะ แสดงว่าช่วงนี้นะคะ จะมีโอกาสดีๆนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ เขามีข้อความอะไรจะบอกคุณอีกคะ Yes ใช่ โอ้โห คุณเป็นคนที่ใช่จริงๆนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในใจนะคะ เห็นไหม อันนี้ขอโอกาส อันนี้ไพ่บอกว่าใช่เลย yes นะคะ หรือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งที่คุณต้องการมันจะได้นะคะ มันจะสมหวังนะ หรือถ้าเราดูเรื่องความรักนะคะ เห็นไหม จะมีโอกาสดีๆนะคะ ถ้าเราดูถึงเขานะคะ ก็อยากขอโอกาสนะคะ อยากเป็นคนที่ใช่ อยากเป็นคนนั้นของคุณก็ได้นะคะ หรือคุณจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างอ่ะ มันเหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ